สวัสดีท่านผู้ชมและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ผมนำทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เรื่องเล่าวิธีการ ฝึกปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานต่างๆที่หลวงพ่อได้แนะนำเอาไว้มาพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมต่างๆก็เหมือนกันเรื่องของคาถาอาคมเนี่ยเราก็จะคุยกันในเรื่องที่เป็นพุทธาคมในสีขาวนะฮะสีดำเราไม่คุยเราคุยสีขาวเพราะว่าการที่เรามีใจชอบในเรื่องคาถาอาคมนั้นมันก็ไม่ผิดแต่เราต้องมีปัญญาด้วยปัญญาต้องเรียนรู้ในการลดและตัดกิเลสส่วนคาถาอาคมนั้นเป็นเครื่องเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ใจของเราสงบจากกิเลสถึงแม้จะเป็นการสงบชั่วคราวก็ยังดี สงบชั่วคราวบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเคยชินกลายเป็นจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านจิตที่ว่างจากกิเลสมาคิดในด้านคำสวดคำภาวนาบ่อยๆแล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ตามกำลังใจตามศรัทธาที่เรามี แล้วคนที่จะใช้คาถาอาคมหรือพุทธาคมเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ต้องมีฐานหลักเหมือนกันฐานหลักก็คือการปฏิบัติด้านความดีทั้งหมดแหละครับที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเอาไว้ตามสเต็ประดับต่างๆก็ต้องปฏิบัติเป็นฐานหลักแล้วส่วนใครที่จะชอบแบบไหนปฏิบัติแบบไหนโดยเฉพาะสายวิชาเตวิชโชชละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตรวมถึงมโนมยิทธิซึ่งเป็นอภิญญาเล็กเนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติได้เพราะว่าถ้าจิตของเราสะอาดจากกิเลส ฌานสมาบัติต่างๆก็จะเกิดความแจ่มใส การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยพอเริ่มปฏิบัติปั๊บจิตของเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ครับเราต้องนำความจริงมาทำความเข้าใจทุกคนตั้งแต่เริ่มมีใจเข้ามาสู่ไตรสรณคมได้ต้องมาจากความดีตั้งแต่เบื้องต้นพอความดีเบื้องต้นเราก็ปฏิบัติไปตามสายวิชาต่างๆและทุกสายวิชาในวิชาสามจะต้องมีฐานหลักก็คือการตัดสังโยชน์เหมือนกันเราอย่าเข้าใจว่าคนที่เขาฝึกเอาคุณสมบัติพิเศษเนี่ยไม่ได้ฝึกการตัดสังโยชน์ไม่ได้ฝึกการลดและตัดกิเลสนะครับถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นแสดงว่าเราไม่เข้าใจแนวปฏิบัติจริงๆที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการก็คือพุทธประสงค์ที่พระองค์ทรงต้องการให้เราปฏิบัติการปฏิบัติคุณสมบัติพิเศษเนี่ยเป็นการ ส่งเสริมให้จิตของคนที่มีใจชอบในด้านความรู้พิเศษเนี่ยได้นำไปส่งเสริมในการลดและตัดกิเลสส่วนคนที่ไม่ชอบท่านก็ปฏิบัติอยู่อย่างเดียวก็คือในสายสุขวิปัสสโกนะส่วนการจะถึงเส้นทางมรรคผลนิพพานหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความเข้าใจการปฏิบัติของบุคคลด้วยนะครับผู้แนะนำนี้ก็มีผลสำคัญมากเหมือนกันถ้าผู้แนะนำไม่เข้าทางคนที่ปฏิบัติตามก็ไม่เข้าทางนะฮะวันนี้ผมขอมาคุยเรื่องการใช้กำลังใจของมโนมยิทธินิดหนึ่งนะครับหลายท่านก็ได้มโนมยิทธิแบบครึ่งกำลังหลายท่านก็ได้เต็มกำลังแต่เมื่อได้แล้วเนี่ยเราจะต้องรู้วิธีการใช้ด้วยจะเกิดประโยชน์แต่ถ้าเราได้แล้วเราไม่รู้วิธีการใช้ก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกับเราได้เครื่องบินยานพาหนะอย่างดีมาแต่เราใช้ไม่เป็นเราได้รถยนต์มาแต่เราขับไม่เป็นเรามีเครื่องมือที่วิเศษแต่เราใช้ไม่เป็นหรือนำไปใช้ในทางที่ผิดมันก็ไม่เกิดประโยชน์มันก็ไม่เข้าสู่เส้นทางมรรคผลนิพพานเหมือนกันถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาให้ดีตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนเอาไว้เราก็จะเข้าใจว่า ความรู้ความสามารถพิเศษเนี่ยสามารถนำไปส่งเสริมในการลดตัดกิเลสก็คือมุ่งตัดสังโยชน์ได้เพราะว่าการตัดสังโยชน์เนี่ย ในขั้นสูงๆในตัวสังโยชน์สูงๆเนี่ย จะต้องใช้กำลังใจที่ค่อนข้างละเอียด กำลังใจที่มีสมาธิโดยเฉพาะฌานสมาบัติเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้ในการเอาจิตเข้าสู่การตัดสังโยชน์ตัวสูงๆตัวละเอียดมีความสำคัญแต่ถ้าเรา ไม่เข้าใจในเรื่องหลักการปฏิบัติเนี่ยเราก็คิด เพียงว่าแค่เราท่องจำมาแนวการปฏิบัติแค่เบื้องต้นเนี่ยเราอย่าคิดว่าใจของเรามันจะสามารถไปตัดสังโยชน์ตัวสูงๆได้มันทำไม่ได้ครับมันทำได้แค่ตัวผิวๆในความจำแบบพื้นๆอย่างที่เราใช้ความจำแบบทางโลกเนี่ยเราสามารถใช้ท่องจำสิ่งต่างๆได้แต่การจะเอาใจเข้าไปตัดสังโยชน์เข้าสู่สภาวะธรรมจริงๆต้องใช้กำลังจากสมาธิอย่างเช่นอารมณ์ของ พระโสดาบันขั้นสัตตขัดตรงในเบื้องต้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้กำลังของสมาธิก็คือใช้กำลังในระดับปฐมฌาน เอามาส่งเสริมให้ปัญญาไปพิจารณาในตัวสังโยชน์ต่างๆใช้ปัญญาใช้สมาธิในระดับหนึ่งก็คือในระดับปฐมฌานเห็นไหมครับการตัดสังโยชน์ในเบื้องต้นเนี่ยใช้กำลังปฐมฌานและตัวสังโยชน์สูงๆเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องใช้กำลังของฌานสมาบัติคือหมายถึงว่าเวลาเราออกจากฌานสมาบัติแล้วเรานำมาพิจารณาส่วนอรูปฌานนั้นเขาใช้กำลังของกสิณนะครับแล้วเข้าสู่อรูปฌานก็คือใช้ฌานที่สี่ของกสิณนะครับแล้วไปปฏิบัติในอรูปฌานตรงนั้นเราไม่ต้องกล่าวถึงก็คือ รวบยอดทั้งหมดแล้วต้องใช้กำลังของฌานสมาบัติไม่ใช่ใช้แค่ความจำอย่างเดียวหรือใช้สมาธิแค่ขั้นเบื้องต้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจำเป็นและสำคัญต่อการลดและตัดกิเลสโดยเฉพาะสายวิชาสามอ่ะเมื่อเราได้คุณสมบัติพิเศษมาแล้วเราต้องใช้ให้เป็นด้วย การใช้ให้เป็นเนี่ยหลวงพ่อก็ได้แนะนำไว้แล้วให้เราใช้ปัญญาก่อนในเบื้องต้นทำยังไงจะไปช่วยส่งเสริมในการลดตัดกิเลสอ่ะตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการฝึกให้กำลังใจของเราเนี่ยมีความทรงกำลังได้ดีมีความละเอียดของจิตมากขึ้นเมื่อใช้มโนมยิทธิออกไปเห็นสิ่งต่างๆอย่างเช่นการแต่งกายของเทวดานางฟ้าเนี่ยแต่ละคน แต่ละเวลาที่ออกไปเห็นก็จะไม่มีสภาวะเหมือนกันทั้งหมดตลอดเวลาขึ้นอยู่กับ เทวดานางฟ้าหรือพรหมท่านจะแสดงด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเราสามารถออกไปได้สามารถเห็นได้เราก็ต้องสามารถที่จะสนทนากับเขาให้ได้ด้วยนี่คือมโนมยิทธิ สนทนา สอบถามสิ่งต่างๆที่เราสงสัยโดยเฉพาะเรื่องการลดตัดกิเลสหรือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เรามีความสนใจนะครับมีความอยากรู้ก็สอบถามท่านได้ท่านรู้ครับว่าสภาวะจิตเราสะอาดบริสุทธิ์หรือสกปรกยังไงถ้าสกปรกมันออกไปไม่ได้มันต้องสะอาดอยู่แล้วท่านจะให้ความเมตตาเป็นพิเศษอย่างเช่นอยากจะทราบว่า เทวดาหรือพรหมหรือนางฟ้าท่านเนี่ยมีสภาวะความเป็นจริงบนสวรรค์บนพรหมแบบไหนก็ให้เรากำหนดจิตถามท่านว่าสภาวะความเป็นจริง ในชั้นสวรรค์หรือชั้นพรหมที่ท่านอยู่ มีการแต่งกายอย่างไรขอให้ท่านแสดงความเป็นจริงออกมาท่านก็จะแสดงภาพความเป็นจริงให้เราได้เห็นถ้าเราออกไปได้เราต้องสอบถามได้แก้คลายข้อสงสัยของเราได้แต่อย่าไปถามเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับควรที่จะ สอบถามว่าท่านทำบุญอะไรมาจึงได้มีความสุขแบบนี้นะครับหรือว่าอะไรต่างๆเกี่ยวกับข้อวัดปฏิบัติในด้านของความดีเนี่ยแต่ถ้าเราเคยถามใครเราก็ควรจะถามท่านนั้นท่านเดียวไม่ต้องเปลี่ยนนะครับหลวงพ่อแนะนำเอาไว้นี่เป็นการฝึกใช้กำลังใจให้กำลังจิตของเรามีความละเอียดมากขึ้นนะแล้วพอเราออกจากมโนมยิทธิหรือออกจาก กรรมฐานกองใดก็แล้วแต่ไอ้กำลังของสมาธิเนี่ยมันไม่ได้คลายหายไปไหน จิตมันจะสงบมากมันจะมีความละเอียดสามารถไปพิจารณา ตัวสังโยชน์ต่างๆได้ทำให้จิตของเราสามารถเข้าถึงเข้าใจได้โดยง่ายเหมือนกันนี่คือการปฏิบัติในวิชาสามหรือมโนมยิทธิแล้วก็ผู้ที่ได้แล้วเนี่ยก็ควรจะใช้กำลังใจ สอบถามดูตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำวันนี้ผมก็มาพูดแบบ ย่อๆกระชับนิดนึงสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วเมื่อออกไปได้ก็ต้องสนทนาได้สนทนาสอบถามในสิ่งที่ควรสอบถามให้เกิดประโยชน์ต่อการทำความดีด้วย เรามี ของดีเราต้องใช้ของดีให้เกิดประโยชน์เรามีเครื่องบินเรามีรถยนต์เป็นยานพาหนะเราจะต้องใช้ยานพาหนะหรือใช้เครื่องมือต่างๆให้เป็นให้ตรงกับงานมาส่งเสริมในการลดและตัดกิเลสให้เป็นไปตามพุทธประสงค์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยคลิปนี้ก็คุยกันเพียงเท่านี้ครับทุกคลิปผมก็จะพูดกันแบบสดๆไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียมการนึกอะไรได้ผมก็จะคุยทันทีและสิ่งที่นำมาคุยนั้นท่านสามารถไปเทียบเคียงกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้นะครับว่าเป็นอย่างไรท่านนำไปพิจารณาแล้วค่อยๆปฏิบัติตามที่หลวงพ่อได้แนะนำไว้เชื่อว่าทุกท่านสามารถปฏิบัติได้เหมือนกันหมดแหละเพียงแต่ ท่านจะมีความตั้งใจในการปฏิบัติอดทนในการปฏิบัติหรือเปล่าเท่านั้นเองครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามถ้าชอบติดตามไว้ครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสามารถนำไปเชื่อมโยงต่อยอดสัมพันธ์ในการปฏิบัติจิตของเราได้สวัสดีทุกทุกท่านครับ